สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนักข่าวอินดี้ แทคภรัณยูลั่น อยู่วงการบันเทิงมา 20 ปี เจอสัมภาษณ์หนักกว่านี้ สร้างความตกตะลึงและกลายเป็นกระแสข่าวในวงการบันเทิง เมื่อช่วงวันหยุดที่ผ่านมา กรณีผู้สื่อข่าวช่องดังได้ออกมาไลฟ์สดเล่าเหตุการณ์หลังจากที่ไปสัมภาษณ์พระเอกชื่อดังคนหนึ่ง และได้มีการสอบถามถึงเรื่องความสัมพันธ์ แต่ดูเหมือนเจ้าตัวไม่สะดวกที่จะตอบคำถามดังกล่าวสักเท่าไหร่ ต่อมาขณะเดินทางกลับนักข่าวคนเดิมได้เจอกับพระเอกชื่อดังที่ลานจอดรถ เนื่องจากจอดรถไว้ชั้นเดียวกัน ก็หันไปกล่าวทักทายยกมือไหว้สวัสดี แต่คนที่อยู่ในเหตุการณ์กลับได้ยินเป็นเสียงเดียวกันว่า พระเอกคนนั้นพูดว่าถามจุดๆๆเนอะ ก่อนที่นักข่าวจะปล่อยโฮกลางไลฟ์สด เพราะไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับตัวเองทำให้เกิดเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ทั้งสองด้าน และมีคนในวงการอย่างหนุ่มแท็คภรัณยู ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว แต่เจ้าตัวก็ไม่ได้ระบุว่าเป็นนักข่าวสังกัดใด โดยโพสต์รูปภาพที่มีข้อความว่า อยู่วงการมาเกือบ 20 ปี เพิ่งเคยเห็นนักข่าวร้องไห้ให้ดารา วงการนี้ไม่สุดจริงอยู่ไม่ได้นะ พร้อมกับอธิบายผ่านแคปชั่นต่ออีกว่า นี่แหละวงการบันเทิง ยินดีต้อนรับ รุ่นผมเจอสัมภาษณ์หนักกว่านี้อีก โดนแบบนี้ชิวๆ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ brighttv อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และถ้าหากใครมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ